รู้ว่าเธอเป็นคนเก่ง เธอเป็นคนมีความสามารถ เธอทำอะไรหลายๆอย่างได้ เธอเก่งนะ ฉันชื่นชม แต่ในความเก่งของเธอ ฉันก็รู้สึกว่าบางทีเธอก็ใจร้อน บางทีเธอก็ขี้วีนขี้เหวี่ยงอยู่เหมือนกันนะ แต่บางครั้งเธอก็สนุกสนาน ดูชิลๆ ดูไม่ค่อยสนใจอะไร ดูมีความสนุกสนานน่ะ เธอเป็นคนเหมือนหลากหลายอารมณ์อะ แต่เธอก็เป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่ง เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แล้วก็เป็นคนที่มีความสุข แฮปปี้กับสิ่งที่เป็นอยู่ ฉัน ฉันก็ว่าโอเคนะ ฉันเห็นเธอในหลายๆมุมอะ มันทำให้ฉันแบบอยากสนใจ อยากมอง อยากทำความรู้จัก ฉันก็แอบส่องดูเธอเรื่อยๆ แล้วมันทำให้ฉันตกหลุมรักเธอ แล้วก็อยากที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันกับเธอ ฉันน่ะชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองแล้วนะ แล้วก็พร้อมที่จะพูดความรู้สึกแล้ว แต่ตอนนี้เธอดูนิ่งไง นิ่งจนฉันกลัวว่า อุ๊ย ถ้าฉันพูดอะไรไปอ่ะ เธอจะปฏิเสธหรือเปล่า ขอร้องว่าอย่าให้ปฏิเสธเลย ฉันรู้ว่าฉันอาจจะทำให้เธอรอคอยมานานจนเกินไป แล้วเธอเองก็รู้สึกว่าอยากจบความสัมพันธ์ แต่อย่าเพิ่งจบเลยได้ไหม ฉันน่ะชอบเธอมากๆเลยนะ เรามาสร้างครอบครัวเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันเถอะ ฉันจะพยายามมากขึ้น พยายามในความรัก พยายามที่จะทุ่มเทในความสัมพันธ์ให้มากขึ้น ให้สมกับที่เธอมอบความรักให้ ฉันน่ะชอบเธอจริงๆนะ นี่คือข้อความตอนเย็นที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ อ่า ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักช่องคิวส่วนตัวนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย